โยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่karospapermoon Channel กับผมโป่งฮะวันนี้ผมลองของใหม่ ผมจะลองยืนเล่นดู เกมนี้มันไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดอยู่แล้ว ซึ่งทำให้ผม น่าจะเล่นได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้า วิธียืนเนี่ยมันทำให้ผมออกอาการได้ดีขึ้น ซึ่งมันจะแสดงสื่ออารมณ์ได้ดีขึ้นด้วย ก็เหมือนเป็น quest ใหม่ของผมละกัน เกมนี้ก็คือ Infiltration the Airship หรือว่าบุก Airship เอาล่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องเข้าไปเดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้ข้างในโอเคตอนนี้กดเข้าเกมเลยแล้วกัน เอาล่ะ ชื่อของเราก็คือ Henry stickman ฮะ
Well, well,
เราเป็นอาชญากร
you finally decided to wake up.
ขอเอาหูฟังออกก่อน เรา เป็นอาชญากรแบบประมาณว่ามือหนึ่งอาชญากรชั้นนำชั้น
You've been quite elusive. You'll scared so I can really catch.
แนวหน้าขั้นเก่งกาจซึ่งตอนนี้ถูกรัฐบาล
You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as Top Hat and
จับ ได้ มันก็เลย ใช้ เรา
we know they're guilty, we just can't pin them to any crimes.
ให้เรา มาบุก airship เนี่ย แล้วก็หาความ ลับของพวก
You'll be the one to the airship and bring them down.
Big Hat ไม่งั้นก็จับ ตัวหัวหน้ามัน
I don't need to remind you that we've got you on several charges.
มาซึ่ง เป็นการล้างคดีที่เราเคยทำมา คดีที่เราเคยทำมาก็คือปล้นธนาคารระดับชาติขโมยเพชรอันเท่า
Robbery, breaking yourself out of prison,
ช้าง แล้วก็หนีออกจากคุก
maybe stealing a teenage diamond. We've got quite a lot of counts.
นั่นก็ คือทำให้รัฐบาลเห็นในตัวเราครับว่า เราเนี่ยมีฝีมือ
Do this job right, and we'll drop all charges against you.
จริงๆ ผมนะ ยอดจริงๆ โอเค
Charlie here will be bringing you close to the airship.
ซึ่งเกมนี้ ก็คือเป็นเกมแบบคลิกพอยคลิก
The rest is up to you.
ตรงนู้นตรงนี้ว่าเรา อยากเข้าไป
Find a way to bring him down, and you'll be a free man.
ทำภารกิจนี้ยังไง ซึ่ง แต่ละอันมันก็มีแบบอีเวนท์ที่แตกต่างกัน
Hey, how you want me to bring you in?
ก็ ผมว่าอาจจะต้องแปลนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าเป็น quest ใหม่ที่ดี ในการเดินหน้าสู่อนาคต <laughs> มาเริ่มเลยแล้วกัน โอเค เราจะเข้าไปในยานยังไง ก็ หูฟังแล้วกัน
Check, check, this is Charles. Just thought I'd give you a heads up.
อ๋อมันชื่อชาลส์
There's a guy
สวัสดีชาลส์มีอะไรลูก
down there, bad guy. So, yeah. Good luck.
จ้ะโชคดีเอาแหละเราเข้าไปไงก็ ผมเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษต้องเคาะก่อนเข้าประตูสวัสดีน้อง เขาคงให้ผมเข้ามาง่ายๆแหละถ้าเกิดผมเข้ามาขายคุกกี้ จ้ะเอาใหม่ ลองกดดูแล้วกัน กดน่าจะละลายประตูได้ ละลายคากูนี่แหละ C4 เอาล่ะหนู เอาเวรกรรมโดนกูตกแล้วเนี่ย เอาล่ะทีนี้รู้ยังว่าทำไมก่อนเขาจะระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาต้องบอกว่าหาที่หลบ ก็เหลืออีกอันเดียว vacuum ทำไมอันที่ไม่มี logic ไม่สมเหตุสมผลที่สุดได้ผลวะเนี่ย โอ้โห มันติดอยู่ข้างในน้อง ชาย
Hey, good job there. Oh,
น่าจะตายแล้วแหละ
so...
Transdimensional เครื่องเคลื่อนที่ต่างมิติเหรอ ดี ถ้าทำไมไหนซื้อเครื่องเคลื่อนที่ต่างมิติ เราพร้อมทำ ปรับเปลี่ยนมิติเพื่อคุณ เพียงสับสวิตช์ขึ้นลง ซึ่งก็ทำให้ผมไปอยู่ในมิติที่หนึ่งมิติที่หนึ่ง ไม่มีขึ้น <laughs> ไม่มีลงนั่นหมายความว่าผมสับสวิตช์กลับไม่ได้ก็ ไปแล้วกันเฮนรี่ <laughs> เอ้ยอันที่ไม่มี logic ที่สุดดันผ่าน
No, we can't do that. Why not, man?
ดู
You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you? Dude, we totally got enough power.
โอเค
You think we do?
ไม่มีใครเห็นจริงๆใช่ไหม
Well, I'm still kind of new here, so I'm not really
ผมแปลกใจที่ ใน meeting นี้ไม่มีใครเบื่อแล้วมองขึ้นมาข้างบนแบบนี้แหละ
shit.
เมื่อไหร่จบวะอะไรประมาณเนี้ย ก็โอเค
Oh, hey, you see that record sign?
อ่าฮะ
Where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just,
โอ เคเดี๋ยวบันทึก
help you get across that gap. Huh?
เอาไงดีถ้าเป็นทุกคนทุกคนอยากใช้อะไรแพลตฟอร์มก็คือที่ต่อ Gravity Bubble ลูกบอลแรงโน้มถ่วงเหรอ Robot Helper หุ่นยนต์อันนี้มันเทลในโซนิกปะ เช้าแล้วกันผมไว้ใจเพื่อนผม
Alright, here I come.
เอาล่ะเพื่อนรักเร็วมารับกูหน่อย ตายขอรอแพลตฟอร์มแล้วกันเผื่อจะได้ ผล
Okay, let me just teleport this thing in here for you.
เนี่ย teleport เข้ามาได้ไอ้มึง teleport เข้ามาใส่ตัวกูเลย ระบบเล็งเป้าหมายอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะเฮนรี่แหมผิดพลาดนิดหน่อยล่อซะตัวกูดิโล
Yeah, I have this thing here that can manipulate gravity. Should be able to get you to float across.
เอาล่ะฉันมีอันนี้นิดหน่อยที่น่าจะ
Just wait. Down.
ขึ้นขึ้นขึ้นมึงต้อง ยกกูขึ้น
Did it work?
เอาล่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆโอเค robot ก็ได้
Right, here it comes.
เนี่ยเทียนเนี่ยดันสำเร็จ
There's a card in. Okay, press the button. That guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this?
Do not understand this.
ผมจะไว้ใจชาวให้มันจัดการเรื่องนี้ดีไหมเนี่ย
Yeah.
bone melt ไมโทละลายกระดูกสะกดจิต กับควบคุมระยะไกลแล้วก็ปืนกล ผมว่าเราควร ไปที่ Remote Access แล้วกัน
Alright, hacked into their security system. I should be able to open the door from here.
เอาล่ะแฮกมาเลย มึงก็เปิดผิดประตูโอ้ยชาวเอ้ยนี่แหละทุกคน รู้ว่ามีเพื่อนดีก็ตอนนี้นี่แหละ
Alright, bring out the big guns.
ผมก็ตายอีก คอยดู
Hey, you should be good to go now.
<laughs> โอเคน่าจะไปได้แล้วแหละโอ้โหมันยิงไม่โดนประตูด้วยซ้ำ สะกดจิต
Wow, this guy really is a moron. Can't believe he doesn't know how to open the door.
นั่นแหละ สะกดจิตมันไม่ใช่อะไรง่ายๆนะฮะทุกคน <laughs> ละลายกระดูกก็ได้มันทำยังไงวะ โอ้เวรกรรม ไอ้นี่ตายยังวะเนี่ย
Oh man, I remember this.
ไม่ เป็นไรงั้นไปต่อ
Think nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
ทำให้ตกใจ
Oh man, a duck just flew right into the propeller. Oh, what a mess.
เพื่อนพูดมากในภารกิจลับ โอเค
Oh man, I remember this.
ผมต้องรีบเลือกเอาอะไรดีวะ Falcon Kick อ๋อใช่ ฉันรู้จักอันนี้ดีนะไม่มีใครคนอื่นรู้อีกเลยไม่งั้นเรามีปัญหาแน่นอน มึงปาแค่นี้ยังไม่โดนอีกอุ้ยเฮนรี่ตามึงทำด้วยอะไรเนี่ยมึงไปตัดแว่นซะ <laughs> งั้นทำให้มันตกใจดีกว่าแมงมุมปลอม
Oh, hello, Mr.
กลัวเปล่า
Spider.
เวรกรรม นั่นแหละ
All right, you got some evidence. Oh, wait, wait. There's no way you're getting through there.
มึงเอาฟาดเลยก็ได้
Lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say.
เนี่ยทุกคนเวลาอะไรไม่ได้ผลก็
It looks like you can get around if you go through that air duct.
เอาฟาดแม่งเลย เอาล่ะเราไปตรงไหนเนี่ย
All right, I've hacked into their power grid. What do you want me to do?
ประตู ปิดแต่ว่าเปิดไม่ได้ก็อ๋ออันนี้ Mass Effect นี่หว่า Make Animal ทำเสียงสัตว์
Okay. I don't understand what that means.
ฉันไม่ ต้องการความช่วยเหลือ
Sorry, I just thought you needed some help, that's all.
กูเก่งกู ทำได้อยู่แล้ว ผมเก่งคอยดู หลบได้สวย <laughs> ดูมันเซลผมเลย ปิดพลังงานแล้วกันเอ้าไม่ reroute power
Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine.
เปลี่ยนสายพลังงาน โอเคปิดพลังงานตรงนี้เราไปเพิ่มให้ตรง <laughs> น่าสงสารจริงๆ <laughs> ฟอสกัน banana bomb ดีกว่า ใครเล่นเวิร์มน่าจะรู้นะฮะ2 1โอ้โหเสียง ดัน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 โอ้กล้วย banana sleeping gas แก๊สหลับ flashbang อันไหนน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดก็ แก๊สหลับแล้วกัน อ๋อใช่ <laughs> แหม มันฉลาดจริงๆพ่นปืนแก๊สข้างหน้าในฮอที่ขับอยู่ โอเค ฟอสกันเหรอ flashbang อ๋อ มันจ้าซะเหลือเกิน ทำไม ฟอสกันแล้วกัน
Hey, there's a button on your earpiece. You should press it.
มีปุ่มที่ใส่หูก็ลองกดดูแล้วกัน เสียง ปืนอ่ะ
What's going?
เดี๋ยวเราเอาอะไรมาได้มั่ง โอ้เฮ้ยเราได้เอกสารจากไอตัวที่เราเอาไม้ฟาดมา กลับไปใหม่แม่ยังเหลืออีกเยอะที่ต้องทำ ก็ return to start sticky hand น่ะ เอาล่ะเข้ามารอบนี้รอบที่แล้วเราใช้นิ้ว E เนี่ยใน Incredible แล้วไม่รอดงั้นก็เอาบอลอันนี้ลงกัน โอ้
Hey, did you hear something over
ย ทำไมมันไม่หลบออกจากทางก่อนจะทำอันนี้วะ อ้าวรอด เย็ดเค ไวเกินไปแล้วอันเนี้ย Lightning Quick Lancer เอาล่ะทุกคนควรจะเช็คของก่อนที่จะออกมาจากภารกิจลับทุกคนนะฮะฉะนั้นใครเคยไปปล้นของใครก็กรุณาเช็คตู้เซฟก่อนที่จะขโมยตู้เซฟออกมาด้วย โอเค zero point gravity ตรงแสดงว่าตรงนี้ไม่ได้ผลสักอันสิเพราะว่ามัน fail ทั้งคู่เลยอะ ตอนที่แล้วเราเอา earpiece เข้าไปใช่ไหมงั้นอันนี้ก็ cannon ball ดู
Hey, I've been looking at the numbers here.
ลูกปืนใหญ่
What do you think? Ah, yes. Let me have a look.
อย่าบอกนะว่ารอด นั่นไงรอดเปล่ารอดซะงั้น
Go, go, I'll hold him off.
เอาล่ะ สาวๆเฮนรี่มาที่นี่แล้วใครพร้อมก็มาเลย
Come on then.
เอาอะไรดีวะแชร์ cluster เลเซอร์นี่แหละ แม่มเวรกรรม โอเคจะลองใช้เก้าอี้ดูแล้วกัน ฮะ ได้เฉยอะไรเนี่ย เอาล่ะหัวหน้าท็อปครับ
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball.
เอาล่ะไอ้หนูเรามีคนบุกรุกเข้ามาก็เอามันไว้ในอันนั้นนานที่สุดนะจ๊ะอย่าให้มันมาถึงตัวเราได้
No, I'm serious.
เอา boost eject <laughs> โอเคeject กระโดดออกรอดซะงั้นหมุย
Hurry up now, activate the doors.
เอาล่ะเร็วหน่อยรีบปิดประตูหน่อย เอ็มไม่รอดจากสายตาข้าหรอกปั๊บ ช้านิดหน่อยก็ให้กูไม่ได้เนาะ no no <laughs> โอเควับ แล้วเราก็มาอยู่ในยุคไดโนเสาร์ อ้าวไม่ใช่เว้ย ลองอันซ้ายดูเมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าอันซ้ายอะไรแต่ก็ลองจิ้มดูแล้วกัน กำปั้นเหล็ก <laughs> เห็นเลย มันร้อนน่าสงสารเลย ก็เหลืออยู่อันเดียวแล้วแหละ ถั่วเนี่ยไม่น่าที่สุดเลยอย่าบอกว่ามึงจะตดนั่นไงกูว่าแล้ว
Whoa.
อะไรน้องชาย ที่โดนประตูเนี่ยไม่เละ Metal Bend Techno Trouser Rocket Jump Metal Bend ดีกว่าอู้อวตารเบี้ยว เยี่ย airship เป็นเหล็กด้วยกูลืม <laughs> Rocket Jump ผมว่าอันเนี้ยน่าจะใช่แต่ผมอยาก fail Techno Trouser แล้วกันมันคืออะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคือมาจากเกมอะไร อ๋อ ใช่ โอเคมา ไปลูก Team Fortress 2 Reference
No, no, get away! Now I've got you.
เนี่ยกูได้ตัวมึงแล้ว มีด เฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้ Final Fantasy ป่ะ เวทมนต์ ใช้สะท้อน โอ้ยมึงบางจังวะเนี่ยแมน What ใน Final Fantasy นะฮะก่อนถึงอย่างอื่นก็กรุณาทูกูหมายถึงมึงใช้อุปกรณ์อย่างอื่นไม่ใช่เชนซออย่าบอกนะว่าตาย ตายเว้ย เป็นไง ตึ๊ดตึ๊ด เพลงเอามาทุกอย่างเลย ไปต่อ Beef up Beef up คืออะไรวะ เฮ้ย เย็ดเคโอ้ยไม่ โอ้เฮนรี่ไม่น่าสงสารจังวะ Beef up เห็นผลภายใน8วินาที ตาย Jet boost ไปลูกบิน มันก็ไม่น่าทำมาเป็นเหล็กนะถ้ามันจะหนัก เครื่องร่อนแล้วกัน อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดแต่ดันทำได้ซะงั้น
Help, help!
เอาล่ะคุณหัวหน้าเสร็จอยู่นะอุ้ยผมชอบเพลงนะ ผมได้นี่เป็นตัวประกันแล้วไม่มีใครกล้าอีกผมหลอกขยะเข้ามานะอย่าเข้ามา
You've defeated my right-hand man, and you've defeated me.
ใครเข้ามา ฆ่าเรียบ อย่าเข้า มานะ
I surrender the airship to you.
โอเค
Great work, Henry. Now just get him to us, and you'll get your life back.
เอาไงดี dummy parachute tank เอาล่มแล้วกันมา โดดล่มดูจะโอเคที่สุดละ เอาละเพื่อนเราไปด้วยกันดีกว่าเข้าคุกเอาเวรกรรม มึงลื่น Dummy missile tank เอารถถังมาทำอะไรบนยานเนี่ย เอา missile ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
They're firing on us. Now we can take them down.
อ๋อ
Return fire.
โอ้มึงมีปืนแรงขนาดนี้ทำไมไม่ยิงตั้งแต่แรกวะเนี่ยโอเคไอ้นี่ยื่นข้อเสนอให้เราฉะนั้นเราก็ฝั่งซ้ายทำตามทหาร ฝั่งขวาก็อยู่กับ Big Hat เรารถถังแล้วกันรถถังน่าจะโอเคที่สุดลงไปข้างล่าง เอาล่ะผมไม่รู้นะว่าผมจะรอดจากอันนี้ได้ยังไง เอาล่ะเกมนี้ไม่เคารพกฎฟิสิกส์ อ๋อ ไปมึงไม่เคารพกฎฟิสิกส์ ที่จริงมันไม่เคารพตั้งแต่แรกแล้วแหละไม่ควรว่ามันนะ เย้หลุดคดีแล้วในที่สุดผมก็เป็นอิสระจากเงื้อมือรัฐบาล แล้วก็ได้รถถังไปขับเล่นด้วย นักล่าค่าหัว กลับไปตรง restart ไม่ผมอยากรู้ว่า ไออันเมื่อกี้ ไอ top hat อันขวาบนมันคืออะไร เอาล่ะลองใช้ dummy ดูดีกว่า ผมทำไมมันมองไม่เห็นว่าระยะมันก็ได้ไม่ไกลไม่ได้ไกลขนาดนั้นนี่เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีคนโยนตัวปลอม ลงไปอ่ะ
You think they're all right? Pretty big fall. I'm sure Henry had a plan.
เขายังจะรอดอยู่ใช่ไหมนั่น สูงมากเลยนะนั่นเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
What is Henry!
ผมชอบเกมนี้ตรงเพลงอ่ะ โอเคกลับไปตรง restart เหลือเรายังไม่ได้ทำอันไหนบ้างเมื่อกี้เราบุกเข้าไปใน cannonball ใช่ไหมฮะเอา cannonball ให้ หมดก่อนลอง
Happened. I mean, look.
thruster ดูผมรู้ว่าอันนี้น่าจะ fail อายเขาไม่ลูก boost พุ่งไปแล้ว เยี่ยม ผมลืมไปว่ามันต้องขึ้นบันไดโอเค มันมีทางขึ้นอยู่ทางขวานะทีหลังดูก่อนนะจ๊ะเฮนรี่สไปละกัน เห็นได้ชัดเจนเลยว่าได้ดูการ์ตูนมากเกินไปนี่สิฟิสิกส์ ลอง grappling กันดู เอาล่ะจากอันนี้ expanding foam ระเบิดไม่มีอะไรทำลายประตูได้ไปดีกว่าระเบิดแล้วหวังว่าคงจะไม่ระเบิดยานลำนี้ทิ้งนะเพราะระเบิดมึงใหญ่มาก ใช่ ก็อย่างที่ว่าแหละผมควรจะใช้โฟมขยายตัวที่ช็อตมือไฟฟ้าหรือว่ารอดีผมรอดีกว่าผมเป็นสุภาพบุรุษใจเย็นผมควรรอดีกว่าจะมีคนมาเปิดประตูให้ไม่ก็เคาะ เอาเฮ้ยได้ด้วย ผมพยายาม fail อยู่เนี่ย คอมพิวเตอร์ elevate คอมพิวเตอร์ลิฟต์ไปทางลิฟต์ดีกว่า ผมเป็นสุภาพบุรุษมันมีทางไหนให้ไปผมก็ต้องไปดิ ลา <laughs> ไอคนทำเกมมันขอโทษมันบอก ผมไม่รู้จริงๆว่านั่นไม่ใช่ลิฟต์ จ้า โฟมขยายตัวดีกว่า ขยายแรงจริงๆ ผมคิดว่าข้างขวดมันเขียนว่าห้ามเขย่านะ ก็บอกกูก่อนสิไอเกมเวนนี่จอยบัตเตอร์แล้วกัน เอาล่ะหวังว่าวันนี้คงไม่ช็อตแผงควบคุมพังนะ แผงควบคุมไม่พังครับพังทั้งยานเลย เราควรใช้คอมพิวเตอร์ Secret File Reset ครับ CIV มันเล่น Civilization เฮ้ยเดี๋ยว นี่เกิดอย่างนี้แหละเวลาทุกคนได้เกมนี้มาก็เล่นทั้งวี่ทั้งวันน่ะขออีกตาได้ไหมป้า เอาใหม่โอเค ผมเกมนี้ขึ้นชื่อว่าอันตรายมากเรื่องกินเวลาเดี๋ยวเพราะว่ามันเพลินจริงๆนะแต่อีเวนต์แต่ละอีเวนต์ก็ใช้เวลาเยอะ เฮ้ยเราออกมาตรงนี้เหรอ
Ah.
ผมเห็นเพชรก็เราจะทำภารกิจต่อหรือว่าไปเอาเพชรดีเนื่องจากผมเป็นโจรเก่าผมโลภงั้นกูไปเอาเพชรขอใช้ teleport ละกัน หวังว่านายคงรู้วิธีใช้ไอ้นั่นนะเฮนรี่ เอาล่ะไปแล้ว ทุกคนว่ามันจะไปทางไหนฮะ เย็บ มัน warp เข้ามาตรงขอบสุดของเวลาเลยอ่ะ โอเคเอาใหม่สเตทชิลวี่ ลูกอมยางยืดลองดูเผื่อได้ไปลูฟี่ เย้เคได้จริงด้วยโอ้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 ย Magic Pencil ผมว่าอันนี้น่าจะได้กระโดดน่ะลองดูเราพยายามจะ fail อันนี้นะกัน
And my apologies, everyone. Had to deploy some evasive maneuvers.
ไม่ fail ใช่งั้น
Flock of ducks flew by.
โอ้เดี๋ยวผมต้องพยายาม fail อันนี้แล้วกลับไปอันที่แล้ว
Hmm.
จะเปิดประตูยังไง เห็นได้ชัดเลยที่ไม่น่าจะได้ก็คือเวทมนต์ฮะ
Ah.
ใช่ Magic Pencil ขอดูหน่อยสักกัน อ๋อ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เบ้าเหรอวะ ทำไมนายต้องวาด nutshot collar nutshot แปลว่าตัวอัดไข่ถุงมือพลังช้างแฮกลองแฮกดูแล้วกัน โอเคก่อนจะพยายามเล่นอะไรเกี่ยวกับสายไฟกรุณาใช้ถุงมือนะฮะทุกคน กำปั้นพลังงานมา มึงใช้เป็นไหมเนี่ยเฮนรี่ มันขำผมด้วยอ่ะ มันบอกผมดูเหมือนคนโง่เลยอ่ะเอาไปผมชอบเมื่อกี้ขอดูอีกรอบ เฮ้ยเวน โอเค Paperizer ก็ได้อันนี้ทำอะไรเนี่ยเปลี่ยนให้ผมเป็นกระดาษเหรอ แล้วจะเข้าไปอ๋อ โอเค เกมนี้เป็น stick มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับความจริงเท่านั้นแหละแม้กระทั่งฟิสิกส์ ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้เนี่ยเครื่องลดขนาด จะทำให้มันผ่าน Gravity กันใน Half-Life น่าจะยิงมันออกส่วน Claw Pack ผมว่าเอา Gravity กันดีกว่า ชัดเจน ตามสันนิษฐานเป๊ะเลยโอเค งั้นก็ Claw Pack แล้วกัน เหมือนคุ้นๆน่ะโอเค ก็อันนี้ จุ๊บ หืม อ๋อเฮน รี่
Stop right there.
โจรอะไรลืมไป ว่า
What's going on? Looks like he set off some sort of alarm
ทุก ห้องที่มี ของ มีค่ามันน่าจะมีระบบ
in the vault. What?
ป้องกันแน่นนะ
He's gone rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in.
เมื่อกี้นะฮะมันบอกว่าดูเหมือนว่าเขาจะเผลอไป
Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to...
ทำให้ ระบบเตือนภัยทำงานเข้า ใน คลังแสงไม่ใช่คลังแสง คลังเก็บสมบัติ What อะไรนะ นี่มันพยายามจะขโมยของเหรอ ใช้แผน2เรียกกำลังเสริมหอยในมาริโอแล้วกัน มึงช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยโอเคปกป้องหัวแล้วตัวมึงแหละก็โดนปั่นซะกัน มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย <laughs> ทำดีเวลาเปิดโพเป็นแทงแล้วกัน บราโว Power Armor อ๋ออันนี้ Fallout ใช่อันนี้ Fallout มันเพิ่งออกมาผมรู้ทุกคนรู้ เอาละพังทุกอย่างเลยดูแล้วไม่น่ารอดนะ อย่าบอกนะว่าจะรอด สภาพ รอด
Move out, man. Let's go. Come on now.
แต่ผมชอบเพลงนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนั้นทีมฟอร์ทีดปะ
Wilson, we've got to get out of here.
วิลสันเราต้องออกไป จากที่นี่แล้ว
Chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go.
มีคนเข้ามาทางประตูหน้าเรา
Evacuate everyone.
ที่นี่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออย่างนี้นายกลับไปก่อน ฉันสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ prototype อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันขีดค่ะเอาอันนี้แล้วกันผมสงสัย loading เกเบน โอ้โหพระเจ้าผมโปรดท่านพระเจ้ามาแล้วเกเบน เอาละขอดูหน่อย อะไรเนี่ย โอ้ท่านลอร์ดเกเบนโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วย ช่วยปล่อยวัดเอาเดี๋ยวคอมผมค้างเลยเนี่ย เอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น Stack Overflow L Cut Mark 2 Prototype นี่ไอเกมสมัยก่อนที่มันเป็นประมาณว่าเชื้ออะไรสักอย่างปะผมลองอันนี้ดูแล้วกัน Dark Energy Blaster เท่แน่นอนอันนี้ ไม่ใจเล่น หายเลย เฮนรี่ก็ตายฮะ อ๋อ เยสเค อันนี้มันเศร้าอะเนี่ย เท่อะแต่ผมไม่โอเคกับฉากเมื่อกี้ ไม่เอามึงไม่ควรเศร้ามึงเป็นเกมเฮฮาถ้าทำคนดูผมเศร้าทำไงเนี่ยโอเค อะไร Mark 2 L Cut Mark 2เหมือนโฆษณาไม่ต้องห่วงเราจะจัดการกับปัญหาของคุณเองแล้วก็ผลักมันไปที่อื่น ฮ่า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  Prototype แล้วกัน เอ้าไม่ใช่อันเกมนั้นนี่หว่า ตูดุนตื้อดุนตื้นตื้น มันมาจากเรื่องไหนวะผมอยากรู้แต่ไม่เป็นไรขี้เกียจรู้แล้ว
There he is.
เอ้า
Got the ruby.
อันนี้
Now forget about it.
อันสุดท้ายน่าได้
We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history.
มันอยู่ตรงนั้นรีบตามมันไปเร็วไม่อย่าพึ่งเราตอนนี้เราต้องหนีก่อนไม่งั้น Top Hat Clan แก๊ง Top Hat น่ะจะเป็นแค่อะไรอะประวัติศาสตร์ แล้วเฮนรี่ก็ขโมยชุดเกราะจากไอ้นั่นได้ด้วย เอาล่ะทำอะไรดี
Orders, Captain?
เอาอะไรกับมันดีครับท่าน
Let him go.
ป
What? We got what we came for.
ล่อยมัน ไป
He's not worth the trouble.
เราได้ของที่เราจะต้องการละ ไอ้หมอนี่มันไม่คุ้มค่าไล่จับ โจรเพียวๆฉายาเมื่อกี้ เอาล่ะ นี่ไงครับ ความลับ โอโบโลอะไรซอสสักอย่างนี่แหละ ผมลืมแล้ว บิ๊กโกลอนซอส แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงๆอ่ะ ทำอะไรอื่นไม่ได้เหรอ โอเค ถ้างั้น ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับ จบกันแล้วกับ Infiltrating the Airship กับ Henry Stickman มันมีตอนอื่นอีกราวๆสัก 3 ตอนนี่แหละ ถ้าทุกคนอยากดูอีกเดี๋ยวบอกผมนะฮะ เดี๋ยวผมจัดให้ แล้วไม่แน่ถ้าอาจจะเป็นแบบนั่งเฉยๆก็ได้เพราะยืนเมื่อยขาจริง แต่ผมชอบยืนนะ มันอันนี้ออกท่าทางง่ายกว่านี้ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของผมนะครับ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ